ครับสวัสดีครับนะครับมาพอกับสไตล์ธนากรนะครับเนาะขมือเธอเนาะบัดนี้เนาะ มาพอกับสไตล์ธนากรนะครับเนาะ มามามานะครับ อิ๊บเออมาก่อน สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสาวท่านสวัสดีครับสวัสดีครับผมมืดปะเนาะนี่เนาะ นะครับสวัสดีครับคุณมายุสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีนะครับ นะ สวัสดีครับสวัสดีเหมือนกันนะครับคุณมายุนะครับเนาะ อยู่ไหนนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับยี่สิบเอ็ดท่านนะครับขอบคุณมากครับที่เข้ามากับสไตล์ธนากรวันนี้เราก็มี อ่าที่ดีๆให้เหมือนเดิมนะครับเนาะ นะครับเนาะ แล้วก็มีไอ้ สิ่งดีๆให้คือเก่านะครับ เงินพระแกง วันนี้มาที่อ่า วัดนะครับเนาะ พญานาคนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ นะครับนะเดี๋ยววันนี้เมื่อวานนี้พอได้หมานได้บ่ครับเนี่ยเมื่อวานนี้โอ้ออกสี่สามนะครับตรงๆนะครับ ออกสี่สามโคโลเลยนะครับเนาะโอ้สุดยอดสุดยอดครับเนาะ วันนี้มานั่งไร้บรรยากาศนะครับอยู่ภายในวัด นะครับ นะครับมีพญานาคครับนะครับ นะครับเนาะ เพิ่นจะให้โชคให้ลาภนะครับเนาะ สำหรับเมื่อวานนี้ผู้ใดถือก็จะถือหลายดอกนะครับเนาะเมื่อวานนี่เนาะเมื่อวานนี่สี่สามเต็มเต็มนะครับเนาะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ เมื่อวาน หน่วยพัฒนาเนาะเอาเข้าสามหนึ่ง หน่วยพัฒนาเข้าสามหนึ่งแต่ว่าหน่วยพิเศษเข้า อ่าสี่สามนะครับตรงๆเลยครับเนาะ วันนี้คือกันครับมือนี้คือกันเนาะ วันนี้เหมือนกันเราจะมาให้โชคเหมือนเดิมนะครับเนาะสำหรับ ช่องสไตล์ธนากรนะครับเนาะ เดี๋ยวสิบอกเลยนะครับเนาะสิบอกเลยนะครับเนาะมี อ่าจดไว้นะครับเด้อจดไว้เด้อครับเด้อนะครับจดไว้แล้วครับ อ่ามีเจ็ดหนึ่งนะครับ เจ็ดสามนะครับ เจ็ดแปดนะครับ แล้วก็เจ็ดเก้านะครับ สามแปดนะครับ สามหนึ่งนะครับ นี่ครับนี่คือฮานอยวันนี้นะครับฮานอย วันที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับเนาะ พรุ่งนี้ เอ่อมะรืนนะครับ จะเป็นหวยใหญ่นะครับเดี๋ยวผมจะติดตามหวยใหญ่ให้นะครับเนาะ เดี๋ยวจะติดตามน้องบูมนะครับ น้องบูมกับอาจารย์ต๊อกนะครับเนาะ ว่าจะได้ตัวไหนนะครับเนาะวันนี้ เรามา อ่าให้ฮานอยกันก่อนนะครับเนาะฮานอยว่า ฮานอยซูเมอร์เขาซูเมอร์นะครับเนาะก็โอ้โชคดีโชคดีสำหรับแฟนคลับทุกนะครับที่เข้ามาชมในสไตล์ธนากรนะครับเนาะ ก็เป็น อ่า แนวทางให้นะครับแนวทางให้นะครับเนาะเป็นแนวทางให้นะครับทุกทุกท่านนะครับเนาะสำหรับสไตล์ธนากรนะครับเนาะ ก็ไม่มีอะไรครับมีแต่อ่า มาแบ่งปันนะครับ เป็นแนวทางนะครับก็คือ ตัวเลขนะครับตัวเลขนำโชคนะครับใครเข้ามาที่ห้องสไตล์ธนากรก็ได้ ตัวเลขนำโชคกันทุกท่านเลยนะครับผม นะครับอ่าอ่าเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนึงนะครับ เจ็ดหนึ่งนะครับ นะครับ เจ็ดสามนะครับ เจ็ดแปดนะครับ แล้วก็เจ็ดเก้านะครับ สามแปดนะครับ และก็สามหนึ่งนะครับผมนี่คือ ฮานอยวันนี้นะครับอย่าลืมนะครับเด้อฮานอยวันนี้นะครับเนาะ ฮานอยวันนี้ อ่าที่เขาได้มาแบ่งปันกันนะครับก็คือฮานอย <coughs> วันที่ยี่สิบเก้านะครับเนาะ นะครับเนาะ อ่ามีใครบ้างครับคุณมายุสวัสดีครับคุณมายุสวัสดีครับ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 สวัสดีคุณพรมมาด้วยนะครับผม นะครับสวัสดีครับแอดครับสวัสดีครับเมื่อวานพิเศษบน เอาสนนอ๋อครับผมครับผมอ่าคุณนิออนก็สวัสดีจ้าแอดได้สิบบาทจากครับสวัสดีครับสวัสดีเช่นกันนะครับคุณนิออนนี่แหละครับ สิ่งที่ดีๆที่สไตล์ธนากรหยิบยื่นให้นะครับที่มีอ่า ตัวถ้าใครเข้ามาจะได้โชคได้ลาภนะครับเนาะจะได้โชคได้ลาภทุกวันนะครับเนาะ นะครับเนาะก็คุณ เพชรดาสวัสดีค่ะ แอดเมื่อวานได้ห้าบาทขอบคุณค่ะที่แบ่งปันครับขอบคุณเหมือนกันครับครับผมครับนี่แหละครับถ้าใครเข้ามาจะได้มีโชคมีลาภกันทุกคนนะครับ นะครับนอกจากคนที่ไม่เข้ามาดูนะครับถึงจะไม่ได้โชคจากลาภจากสไตล์ธนากรนะครับเนาะ อ่าแล้วก็ คุณสุมาลาสวัสดีครับคุณสุมาลาสวัสดีเช่นกันนะครับผมคุณสุมาลาก็เพิ่งเข้ามาแอดเมื่อวานได้สี่สามจ้าห้าบาทขอบคุณค่ะ อ่าทวนใหม่แน่จ้าบ่ทันครับผมเดี๋ยวผมจะทวนใหม่นะครับคุณมาศสวัสดีครับธนากรสวัสดีครับสวัสดีครับผมคุณมาศสวัสดีเช่นกันนะครับผม นะครับแล้วก็คุณสมพรสวัสดีจ้าสวัสดีครับสวัสดีเหมือนกันนะครับคุณสมพร แล้วก็คุณศรีสุรัตน์ สวัสดีค่ะอ่า พี่เมื่อวานได้เยอะจ้าสิบบาทโอ้ยนั่นนะสวัสดีครับสวัสดีเช่นกันนะครับคุณศรีสุรัตน์นะครับนี่แหละครับถ้าใครเข้ามาจะได้โชคได้ลาภจากสไตล์ธนากรนะครับเนาะจะได้มีอ่าพอได้อยู่ได้กินนะครับเนาะคือว่าละ เป็นหวยละวันพอได้ค่าซื้อกับเขานะครับ นะครับได้ได้พอค่าซื้อกับเขาก็สบายแล้วนะครับก็ยินดีน้ำนะครับสไตล์ธนากรก็ได้นะครับเนาะ อ่าคุณสมพรโทนสีมาก็ได้สิบบาทครับนี่เป็นยังไงครับได้ทุกคนครับขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาชมแล้วก็ได้โชคได้ลาภกลับไปนะครับเนาะ อ่าสวัสดีแอดได้สิบบาทค่ะคุณแหม่มแหม่มสวัสดีครับคุณแหม่มแหม่มสวัสดีเช่นกันนะครับผม นะครับโอ้นี่แหละครับก็คืออ่า บุญวาสนาเนาะครับถ้าใครได้เข้ามาดูในช่องสไตล์ธนากรก็ นั่นนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณจันยาสวัสดีครับคุณจันยาสวัสดีเหมือนกันนะครับผมสวัสดีครับแอดสวัสดีครับสวัสดีครับผม นะครับเดี๋ยวผมจะทวนนะครับ เดี๋ยวผมจะทวนหญิงปวกไกรพลสวัสดีพิจารณากรมาส่งใจให้ครับสวัสดีครับหญิงปวกสวัสดีครับสวัสดีครับอ่าคุณวายวายคุณวายวายสวัสดีด้วยนะครับผมคุณวายวายนะครับ สวัสดีเช่นกันนะครับผมสวัสดีค่ะแอดนะครับเนาะ ครับผมครับผมเนาะก็ เราก็ไม่มีอะไรอ่าที่มาถ้าใครเข้ามาช่องสไตล์ธนากรจะได้โชคได้ลาภทุกวันนะครับเนาะจะไม่มีคำว่าที่จะนี้นะครับจะไม่มีคำว่าผิดหวังนะครับ ครับ อ่าสามสี่วันรวดแล้วครับเขาเนาะฮานอยนะครับเข้าสามสี่วันรวด เข้ามาตลอดตลอดตลอดเลยนะครับเนาะ อ่า คุณพุทโธนะครับพุทโธนะครับ อ่าสดเวลาได้อ๋อผมส่วนมากผมจะบ่ายสองโมงครึ่งบ้างสามโมงครึ่งบ้างครับแล้วแต่อ่า หวยนะครับแล้วแต่หวยจะให้มาให้มานะครับผม นะครับคุณอ่า สุ เอ่อสุวพิษนะครับบัตรมงคลสวัสดีครับแอดสวัสดีครับสวัสดีครับคุณสุวพิษเหมือนกันนะครับผม นะครับครับขอบคุณมากครับนะครับอ่าคุณกิษณะคำชมพูขอบคุณครับอาจารย์ธนากร อ่าเพิ่งเข้ามาดูครับครับผมครับผมครับขอบคุณมากครับก็เข้ามาแล้วอยู่ อ่าเป็นพี่น้องบ้านหลังของสไตล์ธนากรนะครับเพราะว่าบ้านหลังนี้ มีแต่โชคมีแต่ลาภให้ทุกวันนะครับก็ได้โชคได้ลาภกันทุกวันนะครับผม ไม่มีอ่าจะผิดพลาดน้อยน้อยที่สุดนะครับคือของฮานอยเนี่ยครับเนี่ยฮานอยเนี่ยออกติดต่อกันทุกวันเลยนะครับเนี่ย ได้กัน ครบถ้วนเลยนะครับ แล้วก็หัวใหญ่ หัวใหญ่ก็วันนี้พรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะปล่อยคลิปนะครับนะครับก่อนจะถึง วันที่หนึ่งนะครับผมจะเอาเด็ดๆสรุปเด็ดๆให้ ให้เหลืออยู่ประมาณสักคน น้องบูมนี่จะมีคู่เดียวอยู่แล้วครับน้องบูมอ่ะครับจะมีเลขคู่เดียวอยู่แล้วนะครับเรื่องน้องบูมนะครับอาจารย์ต๊อกเนี่ยก็ไม่เกิน สามคู่นะครับสี่คู่นะครับหวยผมจะมีเท่านั้นนะครับ แต่ชัวร์นะครับ น้อยแต่ชัวร์นะครับสำหรับช่องสไตล์ธนากรนะครับเนาะ <coughs> อ่าคุณ อ่าคุณบุญธรรมสวัสดีครับคุณบุญธรรมสวัสดีครับผมสวัสดีนะครับผมคุณบุญธรรมนะครับ อ่าสวัสดีครับแอดครับผมครับคุณจันยากดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะครับครับขอบคุณมากครับนะครับคุณจันยาที่เป็นอ่า อ่า คล้ายๆว่าเป็นแอดมินให้นะครับขอบคุณมากครับผมเนาะ สุดยอดเลยครับอ่าคุณกีตาร์กีตาร์สวัสดีครับเมื่อวานได้สี่สามขอบคุณมากค่ะครับผมวันนี้ก็ขอให้เฮงปังๆอีกนะครับผม ถ้าใครเล่นได้ทั้งสามนอยขอให้ถูกทั้งสามนอยเลยนะครับเด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจให้เนาะครับเนาะเป็นกำลังใจให้พี่น้องคือกันผมก็รุ่นซอยพี่น้องเสมอเสมอแล้วครับเนาะ แล้วก็คุณ ปาริชัดนะครับทองทรัพย์เพิ่งมาเมื่อวานได้สิบบาทอ๋อครับผมครับ อ๋อเมื่อวานเพิ่งมาก็ได้สิบบาทเลยนะครับโอ้โชคดีนะครับโชคดีโชคดีครับ อ่าคุณทองสุขสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณทองสุขนะครับสวัสดีเช่นกันนะครับคุณอ่า อัมพรสวัสดีครับสวัสดีครับคุณอัมพรเหมือนกันครับเดี๋ยวผมจะบอก นะครับผมจะบอกหวยนะครับ ผมจะบอกหวยว่ามีตัวไหนบ้างนะครับสำหรับอ่า ช่องสไตล์ธนากรนะครับจะอ่าจะมีตัวไหนบ้างนะครับนี่ครับ อ่าจะมีนะครับอ่าจดไว้นะครับนี่นะครับอ่าคุณ เอ่อ รัตดาวันเขียนไว้นะครับผมนี่ครับมี เจ็ดหนึ่งนะครับ เจ็ดสามนะครับ เจ็ดแปดนะครับ เจ็ดเก้านะครับ สามแปดนะครับ และก็สามหนึ่งนะครับผมนี่แหละครับ คือ หวยช่องสไตล์ธนากรนะครับที่เอามาให้ ไม่เคยผิดหวังสักวันนะครับเนาะมีแต่อ่าแฟนคลับผมอ่า สุดยอดครับแฟนคลับผมสุดยอดครับ อ่าที่ สไตล์ธนากรก็มาแบ่งปันให้ ให้แฟนคลับทุกท่านนะครับเนาะเพื่อที่ ถ้าใครเข้ามานะครับ คุณละดาวันนะครับนี่ครับคุณละดาวันก็เขียนไว้นะครับคุณคุณก็เขียนไว้นะครับ อ่าคุณสมพรสมมาก็เขียนไว้นะครับนี่แหละครับ ถ้าใครเข้ามาทีหลังครับดูได้เลยนะครับนี่นะครับนี่แหละครับที่ อ่า วันนี้นะครับ <coughs> ของช่องสไตล์ธนากรครับโอ้ลมแรงกันครับ ลมแรงนะครับ วันนี้นะครับขอให้เฮงๆมันๆทุกท่านนะครับ แล้วก็ หวยวันที่หนึ่งขอให้หมานกันอีกทุกท่านอีกนะครับผมครับผมอ่าคุณเอ่อ คุณกีตาร์กีตาร์นะครับขอบคุณจากใจค่ะครับผมครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผมนะครับเนาะเราจะไม่ทิ้งกันนะครับเนาะมีอะไรมีอะไรแบ่งปันแล้วก็มาแบ่งกันไปนะครับเนาะเพราะว่า เอ่อผมจะหาแนวทางสิ่งดีๆเพื่อจะมาแบ่งปันให้พี่น้องแฟนคลับทุกทุกท่าน อยู่ในบ้านนั่นแหละครับเนาะมีอะไรก็ช่วยเหลือกันนะครับเนาะ ผมได้มาผมก็รีบมาแบ่งปันให้นะครับเนาะ คุณ วี ไอ พี ก็ขอบคุณค่ะสวัสดีครับครับผมคุณ วี ไอ พี ครับผมขอบคุณมากเหมือนกันนะครับผม นะครับที่ไม่ลืมกันนะครับสำหรับแฟนคลับทุกท่านนะครับ ผมอยากให้เข้ามาดูเยอะๆเพื่อจะ ถ้าคนไหน เนี่ยอยากจะคล้ายๆว่าผมอยากใจจิตใจผมนะจิตใจผมนะผมอยากให้มี อ่าไม่ไม่อยากให้มีคนจนนะครับอยากให้มีคนรวยนะครับเนาะ สิ่งไหนที่ผมทำได้ผมก็จะพอจะช่วยได้แค่นี้แหละนะครับเนาะ คือให้อยู่พออยู่พอกินนะครับเนาะ นี่ครับคุณสุมาราบุญโทษขอบคุณค่ะแอดที่แบ่งปันข้อมูลดีๆจ้าครับผมครับผมคุณสุมารานะครับเนาะครับผม ผมอยากจะแบ่งปันให้ทุกทุกคนนะครับ เปรียบเสมือนพี่น้องที่ร่วมโลก ร่วมร่วมโลกเดียวกันนะครับผมผมคิดจังสันนะครับเนาะ คือมีอะไรกินก็แบ่งกันกินนะครับมีอะไรดีก็มาบอกกันนั่นสินะครับเนาะผมเป็นคนอย่างนั้นนะครับเนาะแอดเป็นคนอย่างนี้นะครับ ก็บอกว่าอยากให้แบ่งได้อะไรมาดีๆก็จะเอามาให้ เอามาให้กันนะครับเนาะ บอกยังไงก็คือเอามาให้กันแบ่งปันกันนะครับเนาะ ก็ ผมกับผมมีอย่างกินหลายครับผมมีแต่มีผมก็มีแต่ให้นะครับผมพยายามที่หาสิ่งดีมาให้นะครับเนาะ หาสิ่งดีมาให้แฟนคลับทุกผู้ทุกท่านนะครับ ถ้าใครได้เข้ามารับชมในช่องสไตล์ธนากรขอให้ เฮงเฮงรวยๆแล้วก็ขอให้มีเงินเต็มกระเป๋ากันทุกคนด้วยครับเด้อพี่น้องเอ้ย ผมกับบ่มีหยังดอกครับผมมีแต่คำอวยพรให้แล้วก็ผมจะหาสิ่งดีๆให้สำหรับพี่น้องนะครับเนาะ ผมเป็นคนสั้นครับผมอ่าคุณนรินทร์สวัสดีครับคุณนรินทร์คุณนรินทร์ก็มาสวัสดีครับแอดสวัสดีครับสวัสดีมันเช่นกันนะครับคุณนรินทร์ครับผมนะครับ อ่าสวัสดีครับแอดครับผมอ่าบรรยากาศดีนะครับครับผมก็วันนี้มันมีแต่ลมครับลมหนาวนะครับเนาะ ก็สุดยอดครับอ่าคุณสมพรทนติมาก็ขอบคุณเด้อเฮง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 ปังปังจ้าครับผมครับอ่าคุณ อรุณีนะครับนะครับคุณอรุณี อะไรเนี่ย ฮานอยเอาฮานอยเหรอ อะไรครับอ๋อ อ่าถ้าเล่นสามฮานอยก็เล่นเลยครับแต่ว่า อ่าสามวันมาเนี้ยสี่วันมานี้มันจะออกแต่พิเศษนะครับ มันจะเห็นออกแต่พิเศษแต่ว่าอย่าชะล่าใจครับเอาธรรมดาเอาธรรมดากับอ่า วี ไอ พี ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับเอาธรรมดากับ วี ไอ พี ด้วย เพื่อกันลื่นเพื่อป้องกันนะครับเพื่อมันจะ ลอยออกนะครับเนาะมันจะว่ามันจะลอยออก นะครับเนาะ มีเลขเด็ดไหมคะ คุณถาวร สวัสดีครับคุณถาวรนะครับคุณถาวรสวัสดีครับผมสวัสดีครับคุณ อ่าธนถาโคตรมณีสวัสดีครับแอดไม่ได้เข้ามาหลายวันวันนี้ขอเฮงๆเด้อจ้าครับผม เขาได้กันทุกวันครับคุณ <laughs> คุณธนถาเขาได้คนละยี่สิบคนละสิบคนละห้าบาทนะครับเนาะทุกวันนะครับเนาะ ก็ นั่นแหละคือ บุญใครบุญมันนะครับเนาะแผ่นทอง สาธุค่ะสาธุค่ะสวัสดีครับคุณแผ่นทองสวัสดีครับผมสวัสดีเช่นกันนะครับผมคุณแผ่นทองแล้วก็คุณนรินทร์เมื่อวานได้อยู่ค่ะยี่สิบห้าสิบบาทอ๋อ เมื่อวานนี้ยี่สิบห้า อ่าคุณนเรนวันนี้ มาช้าแอด ส่งตัวเลขให้หรือยัง วันนี้มาช้า แอดส่งตัวเลขให้ยังอ๋อส่งแล้วครับ ส่งไปแล้วครับอ่าคุณประภาวดีสวัสดีครับสวัสดีครับแอดสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณณรินทร์นะครับเนาะ คุณประภาวดีนะครับ เพชรรัตน์นะครับครับผมสวัสดีครับคุณอ่า คุณถาวรเฮงจ้านะครับ มีมีเอ่อเลขเด็ดก็คือหวยใหญ่ใช่ไหมครับหวยใหญ่หรือหวยฮานอยครับ ถ้าหวยฮานอยก็โอเคครับถ้าหวยฮานอยหวยฮานอยเนี่ยมีหกคู่นะครับ อ่านะครับเดี๋ยวผมจะให้คนที่เข้ามาทีหลังนะครับ ก็มีเจ็ดสาเออเจ็ดหนึ่งนะครับ นะครับ มีเจ็ดหนึ่ง แล้วก็เจ็ดสามนะครับจดไว้นะครับผมคนที่เข้ามาทีหลังนะครับ อ่านะครับแล้วก็เจ็ดแปดนะครับ แล้วก็เจ็ดเก้านะครับ สามแปดนะครับ แล้วก็สามหนึ่งนะครับนี่คือฮานอยวันนี้วันที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกายน หกสามนะครับนี่นะครับนะ นะครับที่ใครเข้ามาที่ยังไม่ได้นะอ่านี่นะครับอ่าคุณน็อตนะครับสวัสดีครับคุณน็อตสวัสดีครับสวัสดีครับคุณน็อตเพิ่งมาจ้าครับผมนะครับขอบคุณมากครับ อ่าแล้วก็ คุณนรินทร์มาชุดก็ ให้รูปตุ๊กตามาครับ แล้วก็เลขเด็ด มี มีเลขเด็ดไหมคะ อันนี้ไม่รู้จะเลขอะไรนะครับผม เอ่อเลขใหญ่หรือเลขอะไรครับเอ่อนำมาด้วยนะครับ นะครับนะ อ่าคุณเอ่อ ออฟสเลตนะครับ ออฟออฟสแลน นะครับออฟสเลต นะครับสวัสดีครับแอดสองวันไม่ได้ดูเลยพี่ชายป่วยอยู่โรงพยาบาล สรรพสิทธิ์อุบลคิดถึงนะวันนี้ขอพร นะแอดครับผมครับ ครับครับครับก็สวัสดีเช่นกันนะครับคุณเอ่อออฟสแลตนะครับ ก็เขาถูกมาตลอดอะคุณโตแลต ได้มาเมื่อวานก็ออกสี่สามเมื่อวันก่อนก็ออกหนึ่งศูนย์นะครับเนาะ ออกหนึ่งออกเต็มๆนะครับออกตัวตรงๆเลยนะครับนะหวยออกพิเศษนะครับ วันนี้ก็ขอให้เฮงปังๆกันทุกท่านนะครับ มี สิ่งไหนที่ขัดขวางก็ปัดเป่าให้ไปให้หมดนะครับขอให้มีแต่สิ่งดีเข้ามาจะได้เงินเต็มกระเป๋านะครับจะมีโชคมีลาภกันทุกท่านนะครับเนาะ แอดก็ภาวนาให้แฟนคลับทุกท่าน มีแต่ความร่ำรวยโชคดีมีชัยนะครับนะครับมีโชคดีมีชัย เงินล้นกระเป๋านะครับผมอย่าให้เจ็บอย่าให้จนนะครับขอให้มีกันทุกคนเลยนะครับผมที่ใครเข้ามาดู ช่องสไตล์ธนากรนะครับผมถ้าคนไหนไม่ได้มาดูก็เสียใจหน่อยนะครับคือเราแบ่งปัน ตัวเลข ดีๆให้ ทุกวันนะครับเนาะ นะครับ <coughs> แล้วคุณนเรนก็เลขสวยค่ะแอดครับผม แล้วก็คุณไพบูลย์คุณไพบูลย์สุภาษี หัวหน้าบูมตัวเดิมใช่ไหมคะ อ่าสวัสดีครับคุณไพบูลย์สวัสดีเช่นกันนะครับอ่าเดี๋ยวน้องบูมเดี๋ยวผมจะเข้าไป อ่าต่อจากที่ผมไลฟ์สดนี่ครับผมจะไปหาน้องบูมผมจะไปอ่าดูอีกว่าน้องบูมจะให้ตัวเดิมไหมนะครับนะ ก็เดี๋ยวก็ค่อยอ่าไปดูอีกทีหนึ่งนะครับเนาะ อ่าแล้วก็ คุณอำนวยแสงชัยยะสวัสดีครับคุณอำนวยสวัสดีครับสวัสดีเช่นกันนะครับผม คุณอำนวยสวัสดีครับแอดวันนี้ แฟนไปไหนอ๋อแฟนไปกรุงเทพแล้วครับผมแฟนไปทำงานแล้วครับเนาะ คืออ่าว่างๆเขาก็จะขึ้นมานะครับคือแฟนไปทำงานนะครับเนาะ แฟนไปทำงาน นะครับ อ่าเลขวันที่หนึ่งสองนี่ก็อ้อ เลขวันที่หนึ่งนี้นะครับเลขวันที่หนึ่งเดี๋ยวเอ่อ ผมจะสรุปให้วันที่สามสิบนะครับเนาะ เลขของน้องบูมอาจารย์ต๊อกแล้วก็ผมจะไปนั่งเอาที่ต้นมะด้วยครับ ที่ต้นมะบอกสี่หกอะครับที่ให้สี่หกอะครับ ให้เต็มๆเดี๋ยว พรุ่งนี้เป็นวันพระพอดีใช่ไหม นะครับนะพรุ่งนี้เป็นวันพระเดี๋ยวผมจะนั่งผมอาจารย์ต๊อกจะไปนั่งสวด อิอิติปิโสร้อยแปดนะครับ ขอนะครับ นี่แหละครับคือของอาจารย์ต๊อกนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ต๊อกจะไปนั่งให้ให้ด้วยครับมันจะได้จะได้เข้ากับอาจารย์ต๊อกหรือเปล่านะครับเนาะเพราะอาจารย์ต๊อกแกก็ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับนะครับเนาะ <coughs> อ่าสวัสดีจ้าแอดแม่มิลล่าพาทัวสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับแม่มิลล่านะครับสวัสดีครับผมแม่มิลล่านะครับ อ่าพิธนากร ดีครับจากหนองนะครับจากจากหนองนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณหนองครับสวัสดีครับสวัสดีเช่นกันนะครับผม อ่าสวัสดีครับนะครับ อ่าคุณหนองนะครับคุณแม่มิลล่าคุณหนองแล้วก็คุณนรินทร์ก็ยกโป้แล้วก็ อ่ากราบสวัสดีแล้วให้หัวใจมาสองดวงครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับนะครับอ่าคุณหนองคุณถาวรปิยวงศา อ่าดีครับนะครับมาลุ้นด้วยจ้าแม่เมล่าครับครับคุณหนองก็แผนทองประชาลุ่งดีครับสวัสดีครับนะครับคุณหนองก็แม่เมล่าสวัสดีครับแล้วก็คุณหนองก็อำนวยแสงใจสวัสดีครับเนาะ แม่เมล่าคือเข้าดีแท้อยากเล่นเป็นเด้ ผมเข้าทุกวันครับเนาะแม่มิลล่าแม่มิลล่าเนี่ยเข้ามาดูทุกวันนะครับแต่แกซื้อไม่เป็น นะครับแม่มิลล่าซื้อไม่เป็นแต่มาดูนะโอ้เข้าทุกวันเลยนะครับเข้าทุกวันเข้าตัวตรงเลยนะครับส่วนน้อยจะเข้าตัวกลับนะครับเนาะ ก็นี่แหละคือสิ่งที่แบ่งปันให้นะครับ แบ่งปันสิ่งดีๆให้สำหรับช่องสไตล์ธนากรทุกทุกท่านนะครับผม นะครับ แล้วก็คุณหน่องก็หญิงปัวไกลโพนสวัสดีครับ ขอตัวค่ะแอดขอให้เพื่อนๆทุกท่านรวยๆกันนะครับ อ่าเองก็ขอให้สุขภาพดีๆตลอดไปนะครับครับขอบคุณมากครับคุณนรินทร์ครับขอบคุณจากใจเลยนะครับผมจากใจแอดเลยนะครับ ครับผมไม่เป็นไรครับก็ มีอะไรทำก็ทำได้นะครับเนาะ ถ้าใครเข้ามาก็ได้ก็โอเคก็ <coughs> ได้เลยนะครับคุณวิไลพรสวัสดีครับสวัสดีครับคุณวิไลพรสวัสดีครับสวัสดีเช่นกันครับนะครับผมคุณปาเนก็สาเรสวัสดีพี่ธนากรรวยๆปังๆกันทุกคนนะครับขอบคุณมากครับจากเกาะสมุยค่ะโอ้ สวัสดีเช่นกันครับสวัสดีเช่นครับคุณปานี โอ้ยถ้ามีโอกาสจะได้เจอกันก็ คุณสาครสุดยอดค่ะกดแชร์ให้เพื่อนนำแน่เด้อแอด ครับผมคุณสาคร สุดยอดค่ะกดแชร์ให้เพื่อน นำเด้อแอดครับผมครับผม ผมไม่เข้าใจกด กดแชร์ให้ ให้เพื่อนนำเด้อแอดครับครับครับ เดี๋ยวผมกดกดแชร์ให้นะครับเนาะทุกท่านนะครับอ่าสำหรับ เดี๋ยวผมจะให้อีกทีหนึ่งนะครับก็คือ อ่า วันนี้นะครับก่อนที่ผมจะลงนะครับ ผมจะบอกอีกทีหนึ่งนะครับว่ามีตัวไหนบ้างนะครับเนาะ นี่ครับเนาะคือมีนะครับมีเจ็ดหนึ่งนะครับสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะครับมีเจ็ดหนึ่งนะครับ แล้วก็เจ็ดสามนะครับ แล้วก็เจ็ดแปดนะครับ เจ็ดเก้านะครับ สามแปดนะครับ และก็สามหนึ่งนะครับผมนี่แหละครับ นี่แหละครับคืออ่า ที่สไตล์ธนากรแบ่งปันให้วันนี้นะครับผม นะครับ อ่ามอแมนสาครกดให้เพื่อนยุทธสวีเดนน้ำให้เขาได้โชคยุจ้าโอ้ครับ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 ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับคุณสาครขอบคุณมากๆนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับนะครับ นะครับคุณสาครมอแมนสาครกดให้เพื่อน ยุทธสวีเดนน้ำเขาได้โชคอยู่ค่ะอ๋อครับครับครับขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณสาครขอบคุณหลายๆครับนะครับเนาะ โอ้เนี่ยแหละครับก็คือวันนี้วันนี้ผมก็ ขอยุติไลฟ์ลงแค่นี้นะครับ ก็ขอให้แฟนคลับทุกท่านที่เข้ามาชมสไตล์ธนากรนะครับขอให้มี โชค เฮงเฮงปังปังแล้วก็ สวัสดีค่ะพี่ธนากรช่วงนี้ยุ่งครับครับผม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 นะสวัสดีครับคุณสุรชัยนะครับ คุณสุรชัยได้ตัวเลขแล้วนะครับนะครับ นะครับก็ ผมขออวยพรให้แฟนคลับผมทุกท่านที่เข้ามาดูในช่องหรือดูที่ไม่คอมเมนต์นะครับ ดูแต่ไม่คอมเมนต์ขอให้ ถูกกันทุกท่านขอให้รวยๆเงินเต็มกระเป๋าทุกท่านเลยนะครับ ก็ขอให้โชคดีทุกท่านทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไลฟ์ไว้ที่นี้นะครับ ก็ สไตล์ธนากรก็ขอขอบคุณทุกท่านมานะครับ ก็สไตล์ธนากรก็กล่าวคำว่าขอบคุณครับ แล้วก็ เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับเนาะแล้วพรุ่งนี้เฮงๆปังๆอีกนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ